เพราะหมดหน้าฝนนี่ก็ต้นเขาแห้งไปแล้วก็จะได้เก็บเอาหัวเข้ามากินเนาะสำหรับขมิ้นขาวหรือว่าบางทีก็เรียกว่าว่านม่วงเนาะ ลูกกลมๆที่เวลาที่เขาขายปลาร้าสับหรือว่าหอยดองก็จะมีมะเขือสีม่วงแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนั่นน่ะเขาเรียกอะไรเข้ากันกับ ขมิ้นขาวนะป้าไก่ก็มีปลูกในกระถางเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็ <coughs> ฝนตกก็ต้องลงไปดูนะคะ ยอดก็เริ่มเยอะอีกแล้วก็ตัดยอดมาจิ้มน้ำพริกก็ได้เนาะเอามาแกงส้มเอามาผัดน้ำมันหอยได้ทั้งนั้นแหละทุกคน ไม่ได้กินลูกก็กินยอด <laughs> เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีใจกับบ้านที่เขาทยอยอนุมัตินะคะและบ้านที่ยังไม่อนุมัติก็นึกก็จะอีกไม่นานก็ทยอยนะคะก็ คือเขามีดอกเล็กๆเต็มต้นนะทุกคนเดี๋ยวก็คงดกแหละนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายให้ดูเนาะมะเขือม่วงก็เริ่มออกมาให้เห็นแล้วว่าเป็นมะเขือ ลูกกลมๆที่เวลา ที่เขาขายปลาร้าสับหรือว่าหอยดองก็จะมีมะเขือสีม่วงแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนั่นน่ะเขาเรียกอะไรเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีใจกับบ้านที่เขาทยอยอนุมัตินะคะและบ้านที่ยังไม่อนุมัติก็นึกก็จะอีกไม่นานก็ทยอยนะคะก็ ไม่ใช่ว่าเขาออกลูกแล้วเขาจะติดทุกลูกไม่ใช่นะคะก็ร่วง ที่เห็นก็คือร่วงไปแล้ว2ลูกนะคะร่วงไปแล้วลูกใหญ่แล้วด้วยลูกใหญ่เท่ากำปั้นเขาก็คือเขามีดอกเล็กๆเต็มต้นนะทุกคนเดี๋ยวก็คงดกแหละนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายให้ดูเนาะมะเขือม่วงก็เริ่มออกมาให้เห็นแล้วว่าเป็นมะเขือก็จะได้มาดูกันว่าจะได้สักแค่ไหนมันจะเป็น หัวแบบไหนแบบไหนนะป้าไก่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็คือลูกน้องเอามาปลูกให้เนาะใกล้จะนั่นแหละออกพรรษาแล้วก็นึกก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะทุกคนนะ สัปดาห์มันแรกของการทำงานเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไปไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยเนาะเผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ในสวนของเรา ก็ยังอยู่ดีอยู่นะ <laughs> อยู่ดีอยู่ ต้นโหระพาก็งามงามทุกคนงามมากๆเลยนะคะแล้วก็มันก็เข้ากันกับ ขมิ้นขาวนะป้าไก่ก็มีปลูกในกระถางเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็ <coughs> ฝนตกก็ต้องลงไปดูนะคะไม่ใช่ว่าเขาออกลูกแล้วเขาจะติดทุกลูกไม่ใช่นะคะก็ร่วง ที่เห็นก็คือร่วงไปแล้ว2ลูกนะคะร่วงไปแล้วลูกใหญ่แล้วด้วยลูกใหญ่เท่ากำปั้นก็ <coughs> ดอกแครก็ออกมาให้เห็นเท่านี้ก้อยละดอกหนึ่งนะคะนอกนั้น แดดอยู่แป๊บเดียวครึ้มมาครึ้มมาฝนตกก็มีนะคะทุกคนนะดูแลตัวเองด้วยมันอย่าง นี่แหละป้าไก่ก็เวลาฝนตกมากๆก็จะได้มาดูกันว่าจะได้สักแค่ไหนมันจะเป็น หัวแบบไหนแบบไหนนะป้าไก่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็คือลูกน้องเอามาปลูกให้ ลูกกลมๆที่เวลา เวลาที่เขาขายปลาร้าสับหรือว่าหอยดองก็จะมีมะเขือสีม่วงแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนั่นน่ะเขาเรียกอะไรเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีใจกับบ้านที่เขาทยอยอนุมัตินะคะและบ้านที่ยังไม่อนุมัติก็นกก็จะอีกไม่นานก็ทยอยนะคะก็ เข้ากันกับ ขมิ้นขาวนะป้าไก่ก็มีปลูกในกระถางเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็ <coughs> ฝนตกก็ต้องลงไปดูนะคะ ยอดก็เริ่มเยอะอีกแล้วก็ตัดยอดมาจิ้มน้ำพริกก็ได้เนาะเอามาแกงส้มเอามาผัดน้ำมันหอยได้ทั้งนั้นแหละทุกคน ไม่ได้กินลูกก็กินยอด <laughs> แดดอยู่แป๊บเดียวครึ้มมาครึ้มมาฝนตกก็มีนะคะทุกคนนะดูแลตัวเองด้วยมันอย่าง นี่แหละป้าไก่ก็เวลาฝนตกมากๆก็จะมิ้นขาวเนี่ยเขาก็จะเอามากินกับ พวกหลนต่างๆหลนปูเค็มหลนปลาร้าหลนกะปิเจ้าเจี้ยวหลนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากัน เอานะหมดหน้าฝนนี่ก็ต้นเขาแห้งไปแล้วก็จะได้เก็บเอาหัวเข้ามากินเนาะสำหรับขมิ้นขาวหรือว่าบางทีก็เรียกว่าว่านม่วงเนาะ สัปดาห์วันแรกของการทำงานเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไปไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยเนาะเผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ ลูกกลมๆที่เวลา ที่เขาขายปลาร้าสับหรือว่าหอยดองก็จะมีมะเขือสีม่วงแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนั่นน่ะเขาเรียกอะไร <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์เนาะวันแรกของเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีใจกับบ้านที่เขาทยอยอนุมัตินะคะและบ้านที่ยังไม่อนุมัติก็นกก็จะอีกไม่นานก็ทยอยนะคะก็ เข้ากันกับ ขมิ้นขาวนะป้าไก่ก็มีปลูกในกระถางเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็ <coughs> ฝนตกก็ต้องลงไปดูนะคะเนาะใกล้จะนั่นแหละออกพรรษาแล้วก็นกก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะทุกคนนะ ตื่นเช้ามาก็ลงไปสวน <laughs> ฟักทองก็ปลูกยากเหมือนกันเนาะ เนาะ วันนี้เราก็มาทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็มาส่งกำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็เข้ากันกับ ขมิ้นขาวนะป้าไก่ก็มีปลูกในกระถางเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็ <coughs> ฝนตกก็ต้องลงไปดูนะคะสีม่วงนะคะมะเขือสีม่วงลูกกลมๆนะไม่ใช่ลูกลีลีนะ เขาก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะมะเขือม่วง ก็คือเขามีดอกเล็กๆเต็มต้นนะทุกคนเดี๋ยวก็คงดกแหละนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายให้ดูเนาะมะเขือม่วงก็เริ่มออกมาให้เห็นแล้วว่าเป็นมะเขือยอดก็เริ่มเยอะอีกแล้วก็ตัดยอดมาจิ้มน้ำพริกก็ได้เนาะเอามาแกงส้มเอามาผัดน้ำมันหอยได้ทั้งนั้นแหละทุกคน ไม่ได้กินลูกก็กินยอด <laughs> ลูกกลมๆที่เวลาที่เขาขายปลาร้าสับหรือว่าหอยดองก็จะมีมะเขือสีม่วงแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนั่นน่ะเขาเรียกอะไร <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์เนาะวันแรกของ แดดอยู่แป๊บเดียวครึ้มมาครึ้มมาฝนตกก็มีนะคะทุกคนนะดูแลตัวเองด้วยมันอย่าง นี่แหละป้าไก่ก็เวลาฝนตกมากๆก็จะมิ้นขาวนี่เขาก็จะเอามากินกับ พวกหลนต่างๆหลนปูเค็มหลนปลาร้าหลนกะปิเจ้าเจี้ยวหลนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากัน เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีใจกับบ้านที่เขาทยอยอนุมัตินะคะและบ้านที่ยังไม่อนุมัติก็นึกก็จะอีกไม่นานก็ทยอยนะคะก็ เอาหน้าหมดหน้าฝนนี่ก็ต้นเขาแห้งไปแล้วก็จะได้เก็บเอาหัวเข้ามากินเนาะสำหรับขมิ้นขาวหรือว่าบางทีก็เรียกว่าว่านม่วงเนาะ ขมิ้นขาวเนาะขมิ้นขาวป้าไก่ก็ ใกล้จะได้กินมิ้นขาวนี่เขาก็จะเอามากินกับ พวกหลนต่างๆหลนปูเค็มหลนปลาร้าหลนกะปิเจ้าเจี้ยวหลนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันเนาะใกล้จะนั่นแหละออกพรรษาแล้วก็นึกก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะทุกคนนะ สัปดาห์วันแรกของการทำงานเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไปไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยเนาะเผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ สัปดาห์วันแรกของการทำงานเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไปไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยเนาะเผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ เนาะใกล้จะนั่นแหละออกพรรษาแล้วก็นึกก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะทุกคนนะ เอาหน้าหมดหน้าฝนนี่ก็ต้นเขาแห้งไปแล้วก็จะได้เก็บเอาหัวเข้ามากินเนาะสำหรับขมิ้นขาวหรือว่าบางทีก็เรียกว่าว่านม่วงเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า แล้วที่ร่วง <coughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะเขาก็มีทยอยออกมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปตัดยอด ก็ <coughs> ดอกแครก็ออกมาให้เห็นเท่านี้ก้อยละดอกหนึ่งนะคะนอกนั้นขมิ้นขาวเนาะขมิ้นขาวป้าไก่ก็ ใกล้จะได้กิน แดดแดดอยู่แป๊บเดียวครึ้มมาครึ้มมาฝนตกก็มีนะคะทุกคนนะดูแลตัวเองด้วยมันอย่าง นี่แหละป้าไก่ก็เวลาฝนตกมากๆก็จะมิ้นขาวนี่เขาก็จะเอามากินกับ พวกหลนต่างๆหลนปูเค็มหลนปลาร้าหลนกะปิ เจ้าเจี้ยวหลนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันกับ ขมิ้นขาวนะป้าไก่ก็มีปลูกในกระถางเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละก็ <coughs> ฝนตกก็ต้องลงไปดูนะคะ แดดแดดอยู่แป๊บเดียวครึ้มมาครึ้มมาฝนตกก็มีนะคะทุกคนนะดูแลตัวเองด้วยมันอย่าง นี่แหละป้าไก่ก็เวลาฝนตกมากๆก็จะได้มาดูกันว่าจะได้สักแค่ไหนมันจะเป็น หัวแบบไหนแบบไหนนะป้าไก่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็คือลูกน้องเอามาปลูกให้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีใจกับบ้านที่เขาทยอยอนุมัตินะคะและบ้านที่ยังไม่อนุมัติก็นึกก็จะอีกไม่นานก็ทยอยนะคะก็ ขมิ้นขาวเนาะขมิ้นขาวป้าไก่ก็ ใกล้จะได้กินก็